ตอนนี้ถึงที่มัลดีฟแล้วค่ะ ข้างหลังนู่นจะเป็นสนามบินนะ แล้วก็เดินมานิดเดียวจะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ
เฟอร์รี่ค่ะ ตอนนี้เรารอขึ้นสปีดโบ๊ทอีกครึ่งชั่วโมงหน้าตาอย่างนี้
จ้ะ ใช่หน้าตาเรือจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็วิวสวยมาก
หาดก็สวย
ทะเลสวยมาก สีฟ้าสุดๆไปเลยอ่ะ <laughs> อยู่ตรงระเบียงโรงแรมนะคะ นี่กระจกแบบตรงระเบียงคือแบบแวววาวมาก สวยมาก หันไปทางนี้ เจอวิวแบบโคตรดี โคตรดี เลิศ นี่ครับลีลาการปล่อยเบ็ดในการตกปลาแบบชาวมาลดีฟตอนนี้เราอยู่บนเรือนะคะ เขาพามาตกปลาเนาะ แล้วก็ดู sunset นะ จะเป็นบรรยากาศ
ตกปลาเสร็จแล้ว ปลายังไม่มาสักตัว
ตกปลายากมาก sunset สวยมาก
I cannot.
ตอนนี้กำลังพักกินอาหารอยู่ที่ Sandbank นะคะ เขาก็จะมีการกางร่มไว้ข้างบนนี้นะ แล้วก็มีอาหารแบบเป็นอาหารกล่องนะ
ทุกอย่างแบบทำแบบทันทีทันใดเลย
มันคล้ายๆกับข้าวหมกไก่ แล้วก็มีสลัดด้วย
แล้วก็มีเพิ่มสลัด fruit salad ให้ด้วยนะน่ารัก
มันคือข้าวหมกไก่
There they go here. You can see.